สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 18 นะคะ สิงหาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองค่ะพี่น้องคะวันทำงานปกติลุยๆของพี่น้องนะคะ หลังจากหยุดกันมาพอสมควรแล้วนะคะพี่น้องคะนะสำหรับเดือนนี้นี่รู้สึกว่าหยุดกันหลายวันต่อเนื่องเนาะเราก็จะต้องมาทำงานกันต่อละค่ะพี่น้องจ๋านะคะพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยใครมีปัญหาอะไรก็แก้ไปนะคะพี่น้องนะ มีความทุกข์ประเดี๋ยวก็หายค่ะนะมีความสุขก็ไม่ได้อยู่กับเรายั่งยืนฉะนั้นให้เรานะคะให้เข้าใจนะคะในธรรมชาติของมนุษย์นะคะพี่น้องคะหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายอันนี้พูดแล้วไม่ได้เป็นการปลอบใจตัวเองนะแต่มันเป็นเรื่องจริงนะพี่น้องนะคะทั้ง8วันเกิดค่ะนะป้าหมอเป็นห่วงแล้วก็เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันเนาะคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยแล้วพี่น้องคะใครที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะพี่น้องนะ มีแนวทางนะคะชัดเจนเป็นดวงของเราเองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะไพ่ออกมานะคะตัวตนบอกว่า6ดาบก็คือเหมือนกับว่าออกที่จะเดินทางนะคะไปแก้ปัญหาไปหาหมอนะคะหรือไม่ก็ไปทำบุญก็ได้ค่ะส่วนในเรื่องของบริวารครอบครัวความรักความสัมพันธ์ดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะ เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีในส่วนของครอบครัวก็นะคะสนับสนุนพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีละค่ะนะคะเห็นไหมส่วนเรื่องของการเงินก็ดีเวอร์นะคะเจรจาเป็นเงินเป็นทองหรือไม่ก็ขายของดีในวันพรุ่งนี้ก็มีออเดอร์ล่ะนะคะพี่น้องจ๋าโชคลาภมีว่าอย่างนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ดวงดีค่ะนะคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะพี่น้องจ๋าเลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับคนรักคนในครอบครัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข610แล้วก็23 610 23ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นยังคงเป็นราชินีอยู่ราชินีดาบนะคะนั่นหมายถึงว่ายังคงกำกับดูแลนะคะบริวารกิจการควบคุมได้เป็นอย่างดีมีการเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการนะคะประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประสบความสำเร็จส่วนในเรื่องของการเงินนั้นยังคงมีภาระมีรายจ่ายมีหนี้สินนะคะแต่อย่างไรแล้วในเรื่องของการเงินก็ยังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินหรือยังคงมีเครดิตอยู่สำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็ยังหาเม็ดเงินเข้ามาได้อยู่นะคะสิ่งที่ต้องเตือนก็คือเรื่องของอารมณ์อย่าอารมณ์ร้อนต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว อย่าบ้าพลังอย่าอารมณ์เสียนะคะนิ่งเอาไว้นะคะปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยให้เรานิ่งมีสติปัญญาจะเกิดนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4 4 แล้วก็ 6 1 4 4 6 1 ค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคาร พี่น้องวันอังคารโครงการในหัวเยอะแยะมากมายให้ลงมือทำค่ะ คิดทีละอย่างทำทีละเรื่อง แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็อาจที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่เหมือนกันอย่างเร่งด่วนอย่างไม่มีแปลนนะคะในเรื่องของการเงินทรัพย์สินก็ดีๆค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ใครที่ทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้าค้าที่ดินก็จะได้คำตอบ และอาจที่จะวางแผนที่จะเดินทางไกล แล้วก็อาจจะเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังประมาณนั้น แล้วก็มีความกังวลเนาะถ้าเกิดว่าไปในกิจในการแล้วไปประกอบธุรกิจไปทำงานที่นะต่างถิ่นต่างแดนอย่างนี้นะก็ไม่ต้องเป็นห่วงคนข้างหลังละค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะเนาะไปแล้วเราเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้ไปนะคะว่าอย่างนั้น เอาละค่ะไม่มีอะไรค่ะเป็นไพ่ที่ออกมาค่อนข้างจะดีถึงปานกลางเนาะแล้วเลขนำโชคก็คือมาจากเลขที่เราคำนวณของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข7108 7108ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันนั้นบอกว่า The Magician ลางสังหรณ์แม่นๆคิดการวางแผนอะไรก็ลงมือทำเนาะจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมีความเซ็งเบื่อบริวารเบื่อสภาพแวดล้อมเดิมๆนะคะเขาบอกว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญขึ้น Judgment มันอาจจะอยู่ที่บุญกรรมของเราที่ทำมาก่อนหน้านี้นะคะนะแล้วก็อาจจะตัดสินนะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องคะนะแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันถ้ามีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือมีปัญหาต่างๆเข้ามาเนี่ยแก้ไม่ไหวคนเดียวก็ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวซะนะคะเราก็จะสามารถที่จะมีคนคอยแนะนำช่วยเหลือเราอยู่นะระวังสุขภาพด้วยนะ ข้อเข่ากระดูกนะคะโดยเฉพาะข้อเข่าด้าน ซ้ายนะคะไม่โอเคนะพี่น้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์ของเราส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข14207 14207ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนบอกว่า Wheel Fortune พลิกปาฏิหาริย์เกิดไพ่โชคดีขึ้นพร้อมกับเดินทางนะคะการเงินดีทรัพย์สินดีบริวารดีดีนะเดินทางและประสบความสำเร็จมีแปลนเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องของการเงินก็ดีดีนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาและสามารถควบคุมการเงินได้แล้วนะคะให้แบบนี้ดีจังนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะใครที่กำลังเครียดอยู่สาธุรับคำทำนายเพราะดวงคุณจะพลิกปาฏิหาริย์เกิดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะและดีทุกเรื่องด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะนะคะรับคำทำนายสำหรับดวงของพี่น้องดีเวอร์จริงๆค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะอาจจะเป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าวก็ได้หรือเป็นตัวเลขเกี่ยวกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆก็ได้นะคะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข10 73 1073 ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีรอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอาจจะมีข้อบทกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะจดทะเบียนสมรสก็ได้นะเนี่ย นะคะมีบริวารคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีนะคะเรื่องการงานก็โดดเด่นเป็นแม่ทัพเป็นพ่อทัพนะคะนำทัพนำกิจการนำนะคะธุรกิจนะแล้วก็ดูแลบริวารควบคุมได้ทุกเรื่องในวันพรุ่งนี้นะคะนะพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคคือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข9155 9155ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะเด็กถือเหรียญโชคดีมีเงินเข้ามือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองการงานก็ดีดีนะคะบริวารก็ดีนะคะได้รับการช่วยเหลือนะคะเรื่องของการเงินดีเยี่ยมสมบูรณ์แบบนะคะขึ้นราชินีเอ็มเพรสนะคะนั่นหมายความว่าพี่น้องวันศุกร์นะคะอุดมสมบูรณ์ทุกเรื่องนะต่อไปนี้นะไม่ว่าจะงานเงินความรักความสัมพันธ์นะคะบริวารบุตรหลานดีนะคะโดยเฉพาะโครงการงานน่าจะเข้าในวันพรุ่งนี้แล้วก็ใครที่สอบงานเอาไว้ก็สอบงานติดนะคะพี่น้องมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะดีๆค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1431 1431ขอให้เฮงค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์บอกว่าไงพี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่า เราคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เกี่ยวกับเรื่องของกิจการมีโอกาสขยับขยายนะแล้วก็ถ้ารอก็จะได้รับข่าวดีนะคะหรือสอบงานเอาไว้ก็จะสอบงานติดว่าอย่างนั้นพี่น้องวันเสาร์นะคะมีปัญหาอะไรก็สามารถแก้ไขได้จัดการได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องมีโอกาสขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะกิจการ ก็ในลักษณะของขายของออนไลน์มีออเดอร์รัวๆล่ะปัญหาต่างๆนะจัดการได้หมดนะชนะนะพี่น้องค่ะฉะนั้นใครที่เครียดเรื่องของการงานกิจการไม่ต้องเครียดนะเรื่องบริวารก็โอเคด้วยนะทีมงานก็ดีนะพี่น้องค่ะเนาะเอาอย่างนี้กันนะพี่น้องอย่าเครียดนะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะภายในลักษณะนี้เราต้องรอนิดนึงนะคะ รอที่จะขยับขยายและลงตัวแล้วก็ดีด้วยนะทุกเรื่องเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลข9613 9613ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ